OTOPขายดีSME ขายรวยสวัสดีครับ ผมเก่งไกรวิทย์นะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาดนะครับ OTOP ทุกชนิดเลยนะฮะแล้วก็ธุรกิจทุกประเภท รวมถึงฟรีแลนซ์ซึ่งเดี๋ยวนี้เยอะมากนะฮะคนที่มีความรู้ความสามารถบางคนไม่ได้ทำงานกับบริษัท แต่ใช้ความรู้ของตัวเองครับในการที่จะประกอบอาชีพมีเยอะแยะตั้งแต่นักพูดนักคิด วิศวกรสถาปนิกโปรแกรมเมอร์ มากมายหลายรูปแบบออกในรายการนี้ได้นะครับโดยที่นำเสนอเป็น 2 ภาษา ภาษาอังกฤษแบบจริงใจและภาษาไทยแบบบ้านๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to OTOP ขายดี SME ขายรวย a free center that helps you promote every kinds of your business or your occupation. And you are here with me, Gixi Shanida Pa, as a translator, and of course, with our professional host here, คุณเก่งไกรวิทย์
ครับ
as usual.
มีหลายคำถามหลายท่านถามว่าจะมาออกรายการต้องทำอย่างไรบ้างนะครับขั้นตอนง่ายแสนง่ายฮะ
ค่ะ
เพียงรบกวนท่านเข้าไป กดไลค์นะฮะในแฟนเพจของเรานะครับค้นหาเราให้เจอพิมพ์ OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับกดไลค์นะครับเพื่อแนะนำรายการของเราให้
ค่ะ
คนรู้จักมากขึ้นนะแล้วก็
อืม
กด add เราเป็นเพื่อนนะฮะโดยการพิมพ์คำว่า OTOP SME นะฮะอย่าลืมตรวจสอบรูปภาพใน Facebook ก่อนที่จะกดเป็นเพื่อนนะฮะจะได้มั่นใจว่าเป็นรายการนี้ดูสีสูทดูพิธีกรก็จำได้แล้วฮะ
อืม ค่ะ
โอเคนะครับรายการนี้นะฮะที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านฟรีเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ครับ
โอเค
นะฮะขอบคุณครับถั่วมันลิมงตราเจดีคู่นะครับ
ค่ะ
มาเลสตาครับอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพรครับไอท็อปพลัสผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัวนะครับ OTOP 5ดาวมาตรฐานชุมชนของคนคันนายาวกรุงเทพครับ
ค่ะ
MTI The Professional Makeup ถั่วอบกรอบลุยนัดเฮียชุนคาวบอยธนบุรีนะครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยด้วยนะครับสำนักพิมพ์สุดยอดหนังสือดีสุดยอดเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันครับยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้งครับ เชิญฮะถ้าพร้อมแล้วเข้ามาพูดคุยกันสัมภาษณ์กันนะเราถามแทนลูกค้าหลายๆข้อเลยฮะบางทีคุณลูกค้าเนี่ยฮะจะอุดหนุนจะถามจะซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ย
ค่ะ
ยังมีความเกรงใจในการซักไซ้ไล่เรียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ให้สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนเลยครับผมได้ยินเสียงท่านชัดเจนเลยครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะแล้วก็คุณกิ๊กซี่คุณอยู่กับเราในรายการนี้ครับ
ค่ะ
OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับผมได้ยินเสียงคุณแล้วครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ดิฉันกัญญาลักษณ์ตระกูลชีวพานิชหรือผู้ใหญ่หวานนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่หวานนะครับรบกวนเวลาด้วยนะครับก็ผู้ใหญ่หวานหรือคุณกัญญาลักษณ์ตระกูลชีวพานิชนะครับ
ค่ะ
ชื่อผู้ใหญ่หวานเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็ชื่อหวานนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับก็คือผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับก่อตั้งสินค้า OTOP ในกลุ่มที่ชื่อว่า OTOP สายบัวนะครับ
ค่ะ
เป็นสินค้ามาตรฐานชุมชนสินค้ามีหลากหลายตั้งแต่ยาสระผมสบู่
อืม
ไปจนถึงลอดช่องนะฮะลอดช่องอบแห้งก็มีนะครับซึ่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
OTOP 5 ดาวของคนคันนายาวด้วยวันนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตธุรกิจก็เลยเชิญผู้ใหญ่หวานมาสัมภาษณ์นะครับผู้ใหญ่หวานครับวันนี้อยากให้ผู้ใหญ่หวานแนะนำ
อือฮึ
สินค้าใน OTOP สายบัวนะครับ สัก รายการ2รายการครับผู้ใหญ่ครับเชิญฮะอยากจะพูดถึงอะไรฮะ
อยากจะแนะนำสบู่ก้อนที่มีใยบวบอยู่ข้างในอะนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็น สบู่ ครีมหมักผมน้ำมันมะพร้าวค่ะ
โอเคนะฮะสบู่ก้อนที่มีใยบวบอยู่ข้างในนะฮะ สบู่ก้อนใยบวบเราจะเรียกสินค้านี้เวลาลูกค้าจะมาซื้อจะเรียกว่าสบู่ก้อนใยบวบ
สบู่ใยบวบค่ะ
สบู่ใยบัว
อ๋อ เรียกสบู่ใยบวบนะฮะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือครีมหมักผม
ครีมหมักผมน้ำมันมะพร้าวค่ะ
น้ำมันมะพร้าวนะครับอันนี้คือชื่อของผลิตภัณฑ์เลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะนี่ผมจะเรียนว่าคุณกิ๊กซี่เนี่ยล่าสุดไปงานเมืองทอง OTOP เนี่ยไปอุดหนุนมาด้วยนะฮะ
<laughs> ไปอุดหนุนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อที่ผ่านมา
ใช่วันสุดท้าย
<laughs> นะฮะไปอุดหนุนมาด้วยครับเอาละสบู่ใยบวบ
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราอาจจะมีที่นู่นที่นี่ที่เขาทำกันแต่ว่าสำหรับ OTOP ที่มีชื่อว่า OTOP สายบัวเนี่ยสบู่ใยบวบมีความพิเศษยังไงใส่ใจใส่เรื่องราวอะไรลงไปบ้างเชิญฮะ
สบู่ใยบวบเนี่ยก็เป็นเหมือนสบู่ก้อนทั่วๆไปแต่ว่าทางกลุ่มเนี่ย ได้เอาใยบวบซึ่งเป็นใยทางธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
เอามาใส่ไปลงไปในขบวนการผลิตด้วย ก็จะ สบู่กับใยบวบเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแต่พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย จะเหลือลูกบวบลูกเล็กๆอยู่หนึ่งใบอะค่ะไว้สำหรับขัดตัวต่อได้
ครับ
อืม
ค่ะจะเป็นทำจากกลีเซอรีน
อืม
อย่างดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำหอมเป็นแบบน้ำหอมดอกไม้ไทย
ค่ะ
ซึ่งเป็นสบู่ใยบวบเนี่ยเป็นนวัตกรรมของกลุ่มสายบัวเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะ
อ๋อที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าเราไปไหนอาจจะเห็นสบู่ใยบวบบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าถามถึงจุดกำเนิดเนี่ยเกิดที่ OTOP สายบัว
ค่ะ
นะฮะงั้นต้องถามเลยฮะเหมือนเวลาเราเจอคนที่ค้นพบอะไรพิเศษแบบนี้เนี่ยนะฮะคือปกติสบู่ก็อยู่ส่วนสบู่ใยบวบเนี่ยเคยได้ยินว่าเอ๊ะเขาเอามาขัดตัวใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
จะเห็นว่ามีขายตามตลาดบางทีเขาไปเก็บเอาบวบที่แบบเหมือนกับมันแห้งๆแล้วประมาณนั้นผมเคย จำได้ครับกับขาแล้วมันมารวมกันได้ยังไงใครเป็นคนต้นความคิดฮะ
อ๋อดิฉันเป็นคน คือคิดเนี่ยเพื่อจะให้มันแตกต่างจากสบู่ของคนอื่นๆนะคะคือสร้างความแตกต่าง
ฮะ
บนความคิดที่แบบว่า ให้คนมีความรู้สึกว่าสบู่ก็คือสบู่เหมือนกันแต่เนี่ยมันมีใยบวบอยู่ด้วยซึ่ง
ครับ
ใช้ฟอกตัวด้วยแล้วก็ถูตัวไปในเวลาเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่หวานครับตอนจำความได้จำเรื่องราวได้ไหมฮะตอนที่คิดครั้งแรกเนี่ยนะครับเดินกลับมาบอกในกลุ่มว่ายังไงฉันคิดออกแล้วสบู่ใยบวบอย่างนี้ป่ะฮะ
เออ ไม่ได้บอกอะค่ะพอดีไปเดินดูตลาดว่าเราจะทำสบู่ก้อนออกมาจำหน่ายเนี่ย
อืม
มันจะสู้ตลาดเขาได้ไหมราคายังไง
อ
ค่ะ
นะคะต้นทุนวัตถุดิบของเราเนี่ยมันเป็นยังไงก็ไปเดินดูก่อน
ืม ครับ
ทีนี้พอเราจะทำสบู่คือพี่เนี่ยอยากทำสบู่ก้อนขายมากเลยอะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราไปดูตลาดแล้วเนี่ยราคามันเท่ากันแล้วเราออกทีหลังเนี่ยเราจะมีจุดเด่นตรงไหนที่จะสู้กับเขาได้
อื มครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะเราต้องใส่อะไรลงไปหน่อยนึงเอาคือกลุ่มอื่นเนี่ยเขาเอาเป็นใบไม้จุ่มสบู่ขายใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก็มาดูเออเราเอาใยบวบดีกว่าเพราะเดิมที ตอนสมัยที่เด็กๆอ่ะสมัยตอนอยู่ท้องไร่ท้องนาเนี่ย บวบแห้งๆมันเยอะเราก็มาแกะแกะขัดตัวบ้างขัด ภาชนะบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันนิ่มๆอ่ะมันนิ่มกว่าฟองน้ำนะคะเวลามันโดนน้ำอ่ะ
ครับ อ
ค่ะ
ใยบวบเนี่ยื
ม
ก็มาผสม mix กันเลย mix กับสบู่ก้อนเลย
อืม
ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ว่าสบู่ก้อนหนึ่งก็จะมีใยบวบอยู่ข้างในแล้วก็จะมีกลิ่นที่เราใส่ลงไปน้ำหอมเนี่ยจะหลากหลายจะเป็น
อืม
จำปีมะลิตะไคร้กุหลาบอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นดอกไม้ไทยทั้งหมดเลย
ค่ะ
โอ้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเหมือนผมได้คุยกับคนที่ค้นพบอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ค้นพบด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะสุดยอดมากเลยครับผู้ใหญ่หวานครับและสบู่ใยบวบก็แจ้งเกิดตั้งแต่ปี
ค่ะ ปี2500น่าจะประมาณ4 45นะคะ
โดยที่คุณสมบัติพิเศษคือเป็นทั้งสบู่ให้ความหอมนะผิวพรรณสดชื่น
อือหือ
นะครับแล้วก็ยังขัดตัวได้ด้วยเหมือนสครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โดยเป็นสครับแบบไทยๆเห็นกันจะๆเลยนะฮะปกติสครับเนี่ยต้องขายกันที่เนื้อครีมมีความเหมือนกับไม่ได้เป็นครีมที่มีความเขาเรียกอะไรเหมือนฟอกแล้วก็ละลายหายไปอ่ะแต่ว่ามันจะเหมือนกับเป็นเม็ดเล็กๆๆๆนะฮะเพื่อที่จะให้เป็นการขัดตัวด้วยแต่
เป็น เป็น
ค่ะ
ว่าสบู่ใยบวบนี่ชัดเจนเลยเพราะมีใยบวบมาขัดตัวด้วยอ่ะ
อืม
นะครับราคาก้อนเท่าไหร่ฮะ
ก้อนหนึ่งเนี่ยราคาปลีกเนี่ยแล้วแต่จะไปขายนะที่กลุ่มเนี่ยขายจะขายก้อนละประมาณ59 บาท
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเกิดขายส่งก็
ลูกค้าตอบว่าไงฮะ ครับ
จะประมาณ45 บาทนะคะ
ครับลูกค้าตอบว่าไงฮะ
คือส่วนมาก
ลูกค้า เสียงตอบรับเป็นไงฮะ
ทางกลุ่มเนี่ยจะขายนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติมากกว่านะคะ
อืม
อื มครับ
คน
อ่ะ
ค่ะคนไทยเนี่ยก็จะซื้อในลักษณะที่ว่าใช้แล้วก็ติดใจแล้วก็ซื้อก็แล้วก็มาซื้อต่อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษนะครับเผื่อจะได้แชร์ตรงคลิปนี้นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยคงจะได้เรื่องสบู่ใยบวบอย่างเดียวก่อนนะฮะท่านผู้ใหญ่หวานครับเชิญฮะคุณกิ๊กซี่ฮะขายสบู่ใยบวบกันดีกว่า
ค่ะ Okay, well, here we are with the leader of the community of OTOP สายบัวผู้ใหญ่หวาน She invents the Lofa soap bar,
ครับ
which is very bestseller. อือฮึ
นะฮะสบู่ใยบวบเนี่ยคุณกิ๊กซี่ช่วยบรรยายนิดนึงฮะว่าการใช้งาน
ค่ะ Uh-huh. Okay. For the Lofa soap bar, you use it not only for cleaning your skin, but also the scrub of the loofah can scrub your skin to make it more smoothly and clear.
พิเศษมากๆตรงนี้นะฮะผู้ใหญ่หวานครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราเอาคลิปนี้นะไปเปิดนะแล้วก็ตั้งสบู่ใยบวบขายนักท่องเที่ยวต่างชาติได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้คุยเรื่องสบู่ใยบวบอย่างเดียวก่อนเพราะว่าหมดเวลาแล้วท้ายผู้ใหญ่หวานครับเชียร์สบู่ใยบวบด้วยตัวเองนิดนึงผมอยากฟังเวลาผู้ใหญ่ขายสบู่ครับ
ค่ะ
คือสบู่ใยบวบอยากให้ทั้งคนไทยนะคะแล้วก็ ที่ขายของที่ระลึกของชาวต่างชาตินะคะ ลองใช้ดูนะคะมันเป็นนวัตกรรมของคนไทยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยแบบไทยๆอนุรักษ์ไทยนะคะ ก็อยากให้ พี่น้องชาวไทย ใช้ของไทยค่ะเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะฝากสบู่ใยบวบไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่หวานครับจาก OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวจากคันนายาวกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ฮะคุณกิ๊กฮะคุณต้องพูดตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
สบู่ใยบวบเดี๋ยวนะครับวันนี้มีทั้งนี่นะฮะ
ค่ะ มีสบู่เหลวใช่ไหม
มีสบู่เหลวขมิ้นชัน
อืมโอเค
นะฮะ แล้วก็มีสบู่แตงกวาอ้าวเชิญคุณกิ๊กฮะ
Okay, for the product of OTOP Saibua, not only the Lofa soap bar, we also have a lot of the herbs product such as the shower gel, the shampoo, the conditioner, the scrubs
นะครับ
from the Thai herbs.
ค รับ
Don't forget to support.
เติมนิดนึงเป็นสินค้าขายดีจากเมืองไทยจากกลุ่ม OTOP ที่มีชื่อว่า OTOP สายบัวครับ